ในปัจจุบันสำหรับอุตสาหกรรมป่องกประเทศของไทยนอกจากภาคส่วนของกองทัพที่มีบทบาทในด้านของการพัฒนาคิดคนวิจัยะระบบโอทุนมาใส่งานแล้วภาคส่วนของเอกชนก็ถือว่ามีการพัฒนาหลายด้านซึ่งบอ่อหน่อยหนากองทัพเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะในน้านของการพัฒนาประเภทของรถหุ่มเกาะติดอาวุธอันนประสงค์โดยเฉพาะในรถหุ่มเกาะติดอาวุธในค่าย First w i ินซึ่งมีการพัฒนาขึ้นมา,าหลายรุ่นหลายแบบแตกต่างกันสำหรับยานเกาะในตะกูล f i r ร์ w ฟิน fin, โดยบริษัทไซเซอรี่ออกแบบสำหรับการใส่งานจิ่หลากหลายสำหรับผักส่วนของกองถับบกกองถับเพื่อตลอดถึงกองถัพอากาศและกอ กองกาลังหน่วยโฮพิเศษและกลองกําลังตํารวจของไทยก็มีการนําใส้และสิ่งที่เหตุหายรถหุ่มกาะทิศอาวุธเฟิร์สวินกลายเป็นหนึ่งในรถหุม่มเกาะที่ประสบความสําเร็จในด้านของการผลิตและกองทรงออกขายซึ่งมีหยดการสั่งสื่อเป็นจํานวนลายทั้งในภาคส่วนของกองทัพไทยและก็ลูกค้าจากต่างประเทศและนอกจากนี้ประเทศลูกค้าบางรายเองก็ยังมีการจัดทำสัญญาในการขอสื่อสิทธิบัตร เื่อต้องการยับผลิตรถดหุ้มกาะเฟิร์สวินของไทยอยู่ในประเทศของตนเองซึ่งก็มีหลายประเทศที่มีการจะทําขอตกลงในลักษณะดังกล่าวนี้แต่ก่อนอื่นเข้ามาจําคมหูจักกันแบบข่าวสําสหรับถี่ไปที่มาหรือจุดกําเนิดของรดหุ้มกาะเฟิร์สวินรดหุ้มก้อยห,หนึ่งกาวแมนในรับการคิดค้นพัฒนาวิจัยโดยบริษัทไซเซอรี่ในส่วนประมาณปี2 0 1 0ซึ่งมีการเสนอต้นแบบให้กับหักส่วน ของกองทับไทยเพื่อน,นาเอาไปพิจาจณาอะไารก่อส้างสื่อไปประจําการในเนื่องจากว่ารถหุ่มกละในหนุนองาเป็นรถหุ่มกะที่ดาเนินการโดยผักส่วนบริษัทของเอกชนเพชรหายในเบื้องต้นกองทับของไทยนั้นถือว่ายังปฏิเสธที่จะนําเข้ามาใส่งานเนื่องจากว่าอาจจะยังบ่มีความเสื่อมหมันเพียงพ่อที่จะนําเอารถหุมลลห่มเก็ในหนุนองาเข้ามาประจําการ ทางปัญหาในด้านของประสิทธิภาพความหนาเสื่อถือความทนทานตลอดถึงการบริการต่างๆหลังการสื่อการขายด้วยเหตุผลดังกาวนี่เหตุให้กองทัพของใจเองก็ยังจําเป็นที่จะมีการเพิงผ้าลดหุ่มก๊อติดอาวุธจากต่างประเทศซึ่งมีราคาที่สูงกว่าแต่ว่าในเมื่อกองทัพของไทยปฏิเสธที่จะนําใส่ลดหุ่มกอแบบเฟอร์สบินในขณะเดียวกันผักส่วนของกองกําลังหักษาสันติภาพของ UN เหรือสาประสา,ศา,ศาศิ แสดงความสนใจที่จะสั่งซื้อเอารถหุม่มเกาะแบบเฟิร์สเินไปประจำการเนื่องจากเบองวามันเป็นรถหุม่มเกาะที่มีราคาถือเหมาะสำหรับการนำมาใส่ในภารกิจดังกล่าวให้กับกองกำลังหักษาติยุภาพซึ่งเมือมีการสั่งซื้อไปประจำการหรือนำใส่แล้วกองกำลังของ UN เ็กับเพิงพอใจต่อประสิทธ,ธิภาพการทำงานของมันบ่กว่าจะเป็นในด้านของการแลนด์การขวบคุ้มขี่ความสามารถในด้านของการดัดแปลงเพื่อติดเอวธ แลกกาความทนทานในการนำใส่ในสภาพภูมิประเทศทุกหูแบบเหตุหายกองกำลัง UN สาส็นสามรสมีการสั่งสื่อยานเกาะ f i ร์ t w ินไปประจำการเพิ่มเติมและจากชุดเปลี่ยนดังกล่าวเนี่ยเหตุหายผักส่วนของกองทัพไทยเองเริ่มหันมาผิจารณาประสิทธิภาพแลกก็ควบขุ่มคาของรถหุ่เกาเ f i ร์ t วินที่พัฒนาอยู่ในประเทศของตนและได้มีการทำการทดสอบเป็นจำนวนหลายครั้ง ซซ่งก็ประทับใจต่อกับประสิทธิภาพและความคทนทานของมัน่งโบเดทหายตอมาก,กองถับบกกองถับเพื่อละก็ผักส่วนกองถัพอากาศรวมทางกองกํารางปริัตณงานพิเศษของไทยมีการสั่งสื่อเอารถหุ่มก็แบวนเฟิร์สเวนิเขาไปประจําการในจากข้อมูลสินทรัพการเปิดเผยในปัจจุบันระบุว่ามียอดการสั่งสื่อเขาประจําการเป็นจำนวนหลายกว่า200อยขั้นในผากส่วนกองถับบกของไทย ในในผักส่วนของกองทัพเพื่อก็มีการสั่งสื่อเข้าประจำการเพิ่มเติม,ตมจำนวนประมาณ12ขัน้นในในผักส่วนของกองทัพอากาศและกองกำลังปฏิวัติงานพิเศษของไทยก็มีการสั่งสื่อไปประจำการจำนวนเบื้องต้นอยู่ที่ประมาณ40ขัน้นแต่ว่าในอนาคตอาจจะมีการสั่งสื่อเข้าประจำการเพิ่มเติมสำหรับผักส่วนกองทัพของไทยแต่ละหน่วยหและต่อมากก็คือผักส่วนของลูกค้าจากต่างประเทศซึ่งปัจจุบัน งานเกาะแบบ First Win มีลูกค้าต่างประเทศสั่งซื้อไปประจำการแล้วเป็นจำนวนหลายประเทศอย่างเซนในเบื้องต้นก็คือมาเลเซียอินโดนีเซียพูทานฟิลิปปินส์และก็สิงคโ,โปร์รวมทางปากีสถานโดยในจำนวนดังกล่าวนี่ประเทศมาเลเซียมีการสั่งซื้องานเกาะในตระกูล First Win ของไทยเป็นจำนวนสูงถึง2 0 0คันซึ่งมีการสั่งซื้อในส่วนประมาณปี2016 และนอกจากนี้ตามรายงานก็ยังระบุวา่าภาคส่วนของอุตสาหกรรมป่องกันประเทศของมาเลเซียต้องการที่จะผลิตยานกอลแบบเฟิร์สวินอยู่ในประเทศของตนเองโดยมีรหัสเติดว่า avc ซึ่งก็ได้รับใบอนุญ,ญาตจากห,กหน่วยงานบริษัทไซเซอรี่และต่อมาก,ก็วขึ้นในฝั่งของอินโดนีเซียก็เป็นอีกหนึ่งลูกค้ารายใหญ่ที่มีการสั่งสื่อยานกอลแบบเฟิร์สวินในรุ่น a f v ไปประจำการ ทั้งเมนูนในปัจจุบันอาจจะยังบม่มีการเปิดเผยตัวเลขที่ชัดเจนว่ากองทัพอินโดนีเซียสั่งสื่อยันาะแบบ First w i ินจากไทยเป็นประจำการจำนวนเท่าไรขั้นแต่ตามข้อมูลสิน,นรักการเปิดเผยระบุว,วา่าอินโดนีเซียได้มีการขอสื่อสิทธิบัตรจากบริษัทไซเซอร่และกผักสวนของไทยเพื่อต้องการแยนนำไปผลิตในประเทศของตนเองเป็นจำนวนหลายเึิงขาดการวานาจะมียอดการผลิตสูงถึง2 0 0ลอยขั้นในอนาคต ซึ่งก่อนหน้านี้ประมาณส่วงวันที่13กกคปี2018ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ของอินโดนีเซียได้มีการเข่าเหยียบชมโรงงานผลิตยานเกาะเฟิร์สวิน First Win, ของบริษัทไซเซอรี่ซึ่งพวกเขาขอนขางยับประทับใจต่อกับการผลิตลดหุ่มเกาะในรุ่นดังกล่าวนี้และประเทศลูกค้าลายต่อมากก็คือในฝั่งของปากีสถานซึ่งมีการลงนามสั่งสื่อยานเกาะเฟิร์สวิน Win, ในส่วงวันที่11ตุลาคมปีพศ2567 ซึ่งมียอดการสั่งซื้อสูงถึง1 0 0ยขั้นและนอกจากนี้ตามรายงานก่อนยังระบุวา่าท้าลไกอปากีสถานยังได้มีการจัดทำขอตกลงในด้านของการพัฒนาระบบอวุรโวมกันซึ่งเขาจะมาเจาะลึกกันในคลิปต่อไปและนอกจากนี้ก่อนยังประกอบมีประเทศภูฏานก็เป็นอีกหนึ่งประเทศลูกค้าที่สั่งซื้อยานกอฟอร์สตวินของไทยโดยมีจำนวนการประจําการปัจจุบันก็คืออยู่ที่ประมาณเสาหาถึง30ขั้น โดยผู้ชายมีการนำใส่งานเกาะในฤดูหนังก่าให้กับกองกำลังของตนเองในการปฏิบัติงานห่วมกันกับกองกำลัง UN เอ็นลิวซาพัสซาส,าสาในแถบตะวันอ,ออกกลางแต่ว่านอกจากนี้กอยังประกอบมีเรี้ยงฝังของฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นอีกหนึ่งประเทศลูกค้าที่แสดงความสนใจที่จะสั่งสื่องานเกาะเฟิร์สวินไปประจําการแต่เรื่องที่หนาเสาก็คือมีรายงานว่าฟิลิปปินส์เองได้มีการยกเลิกขอตกลงในการสั่งสื่องานเกาะเฟิร์สวิน จากไทยเนื่องจากว่าประสบปัญหาในด้านของค่าใช้จายหรือว่งงบป,ประมาณเหตุหายแผนการการจัดสื่อดันถือเลือนออกไปแต่เชะนกันรถหุ่มกาอในตระกูลฟอร์ซฟินก็ถือว่ายัางเป็นรถหุ่มกาอที่มียอดการสั่งซื้อที่สูงทั้งจากภายในและก็ต่างประเทศโดยมียอดการสั่งซื้อรวมๆปัจจุบันเกือบจะเขา1,000ัคันแล้ว